หลังจากที่พี่แกแบบ ห่างหายจากการคล่อมมอไซค์ไปประมาณครึ่งปี แกแบบว่าอยากจะวัดกับเราอะครับ H2 วัดกับ V4SR พี่ พี่ให้ผมนำแล้วมันไปทางไหนอะ
อ๋อเหรองั้นกูนำก็ได้โอเคโอเค
อย่างหล่อครับทุกคน H2 Boss Fammozy นะคันนี้นี่เอง สุดยอด วันนี้ก็แบบเราขับรถเล่นกับพี่บอสหน่อย หลังจากที่พี่แกแบบ ห่างหายจากการคล่อมมอไซค์ไปประมาณครึ่งปี ประมาณนั้นป่าวะครึ่งปีได้นะ เออก็แบบว่านี่เป็นครั้งแรกแบบ first trip ของปีนี้เลยนะแบบว่าขับรถเล่นกับพี่บอสนะครับ เขาหวนคืนสู่วงการสองล้อ นี่เมื่อกี้เราเข้าเราเข้า หมู่บ้านมาเขาบอกบ้านท่านบ้านท่านเขารู้เลย อ่ะทางไหนล่ะพี่ โอ้โหอย่างหล่อ ก็ทิกสตาร์ ว้าวว้าวมีบ้านคืน แต่หุ่นพี่แกตอนนี้คือเหมาะกับ H2 มากเลยครับแบบบึกๆอ่ะ สุดยอด เหมาะแล้วครับพี่คันนี้แหละเหมาะกับพี่แล้วจบคันนี้เลยพี่ ห้ามเปลี่ยนอ่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เฮ้ยเยี่ยลื่น คือเราไม่รู้ทางนะคืออ๋อเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา กำลังจะบอกว่าไม่รู้ทางก็เลยคือแบบต้องให้พี่บอสนำนะครับ อ๋อแถวนี้ที่พี่บอสมาทำคลิป คือทุกคนผมอยากจะบอกว่าถนนที่เป็นพื้นแดงๆแบบนี้ไม่ใช่ว่ามันหนึบนะแม่งลื่นนะครับ ต้องระวังนะอย่าไปเทนะเจอพื้นอย่างเงี้ย คือแรกๆมันอาจจะหนึบเว้ย นี่พี่แกไปแล้ว แรกๆมันอาจจะหนึบนะแต่แบบว่าพอเวลามันใช้ไปนานน้ำมันมันเกาะนะครับแม่งลื่นมากๆนะ อย่าไปเทเด็ดขาดนะครับ คือพี่แกแบบว่าอยากจะวัดกับเราอะครับ H H2 วัดกับ V4 SR เออเออ เออ ทางไหนแล้วเออไปเลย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  ขับช้าจังเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยจะอ้างว่าไม่ชินรถไม่ได้นะ
มันจะวัดกันได้เหรอ
อะไรนะ
มันจะวัดกันได้เหรอคันนี้
พี่กับผมอะนะ
เออ
พี่จะแพ้เอาเลยดิ
อะไรนะ
พี่จะแพ้เอานะ
แพ้เอา
เออ
โอเค
จะวัดจริงเหรอ
กลัวเลย
เออ
เมื่อกี้เห็นมีวอร์มยางแล้ว
อ่าวอร์มยางรอเลยเดี๋ยวเทเลยนะ
อ๋อ โอ้เหนื่อย
ดู ฟังจากเสียงเครื่องก็รู้แล้ว
อ๋อ
ว่าใครกิน
ตอนนี้เหนื่อยมากเลย
อ๋อ
เหนื่อยขับนะเหนื่อยใจ
อ๋อเหนื่อยใจอ๋อ
เอาเดี๋ยวไปขับรถ
ได้
รอด้วยแล้วกัน
พี่
รอด้วยนะ
เออเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ คือแบบ ก็ไม่อยากจะแดกพี่อะครับกลัวพี่ขายหน้าครับแต่กลัวเสียโลโก้ H H2 อะ ตำรวจ ตำรวจ อย่างรอ สุดยอด คือคนขับขับ H2 นี่ถือว่าหาได้น้อยมากนะครับแต่ว่าในไทย คือเอาจริงๆแม่งแบบ คือคนขับ H2 นี่แม่งรู้คนอะว่าใครถือไว้บ้างในไทยนะแต่คือผมก็รู้ไม่หมดหรอกว่าแบบใครถือไว้บ้าง <laughs> เพราะว่ามันก็มีแบบว่าคนที่เราไม่รู้จักด้วยนะครับแต่ก็แบบว่าคือจะบอกว่ามันน้อยคนที่ขับรถรุ่นนี้นะ เพราะว่ามันแพงด้วย ล้านกว่าบาทนะครับล้านห้าล้านหกป่ะเออราคามันแพงนะ เขาก็เลยแบบ หรือรถมันน้อยด้วยวะคือเราก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเอาจริง ค่ายคาวาเนี่ยผมอยากมีโอกาสที่ได้แบบ ไปรีวิวรถของค่ายคาวามากๆนะแต่แบบ ไม่เคยได้แบบมีจังหวะได้รีวิวรถคาวาจริงๆสักทีนะครับ เพราะอันนี้เหมือนจะเป็นคันแรกด้วยแหละไม่ได้คันแรกดิก็ไม่กี่คันในช่องเราดีกว่าที่ได้รีวิวนะครับ ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ผมมารีวิวรถพี่บอสแล้วนะครับ แบบ จากที่พี่แก ห่างหายจากการขับมอเตอร์ไซค์ไปประมาณ เอ่อกี่วันวะเออประมาณครึ่งปี โค้งโค้งโค้ง
ตรงไปตรงไป
ตรงไปไหนอ่ะ
ไปตรงไปประตูเล็กไง
แรงว่ะ
แรงวะ
แรง
นี่แค่แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะ
อ๋อนี่แค่น้ำจิ้มเองเหรอเนี่ย
ปิดเลย
โอ้
เออ
สุดว่ะ
ยอด
อันนี้ Apple เนี่ย
แอปเปิลใช้ใช้ซัมซุง
อ๋อใช้ซัมซุง เออ เอ้า อะไรเนี่ย บอกให้เลี้ยวซ้าย นึกว่าชวนมากิน เค เอฟ ซี โอเคทุกคนเอาเป็นประมาณนี้ดีกว่าแบบว่า มาขับรถเล่นกับพี่บอสนะครับแบบว่าครั้งแรกในการขับแบบว่า เออกูจะแบบว่าเฮียอะไรเยอะแยะวะเออก็นั่นแหละมาขับรถเล่นกับพี่บอสนะครับก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมช่องของเรา Wheel Addict ถ้าใครชอบคลิปแบบว่าการขับมอเตอร์ไซค์แบบนี้ก็กดไลค์คลิปนี้เยอะเดี๋ยวผมอยากจะผมจะได้ทำคลิป ขับเยอะๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับแบบว่า แบบว่าอีกแล้วเออประมาณนี้จบคลิปดีกว่าโอเคไว้เจอกันบ๊ายบาย